อ่าสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับ หรือว่าอ่าเป็นการเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนั่นเองนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะว่าทำยังไงนะครับ ให้เปิดการมองเห็นดันขึ้นฟีดหน้าเฟซนะครับอ่าก็ทำตามผมแล้วเอาไปทำเลยนะ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส แบบนี้นะ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วแบบนี้นะครับ ให้ทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกกัน ชื่อใช้งานอีเมล รหัสผ่านนิยารหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่อย่างอ่าอีเมล ชื่อผู้ใช้งานนะครับ มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงนะครับ ชื่อใช้งานจริงเนาะอ่าก็ทำการมั่วไป แต่ก็จดเอาไว้กันด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการอ่าจดจำรหัสไว้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้นะครับ ให้ทุกคนติ๊กด้วยนะครับอ่าทำการกรอกแล้วติ๊กแล้วทำการสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ แล้วผมจะมาลงชื่อใช้งานกัน อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่ก่อนเลยนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเนาะอ่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram เนาะอ่าแล้วก็จะเป็นบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอ่าอย่าง Twitter นะครับ เป็น ไลน์ นะครับ เป็นอ่า Shopee นะครับ Telegram อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะ ก็จะได้อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลย อ่าส่วนหัวข้อหลักๆนะครับ ที่เป็นบริการแนะนำก็ Facebook YouTube TikTok แล้วก็เป็น Instagram นั่นเองนะครับเนาะก็จะมีเพิ่มต่างๆ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าเพิ่มไลค์อีโมจิคนดูไลฟ์สตรีมนะครับ คนเข้ากลุ่มแฟนเพจอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลยอ่าผมก็จะกดไปที่ฟังก์ชันด้านบนก็คือหัวข้อ Facebook ตรงนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงหมวดหมู่กันใหม่ก็จะเป็น Facebook ล้วนเลยนะครับ เราก็ดูง่ายมากขึ้นเลยนะ ผมก็จะหาคำว่าเพิ่มคนดูยอดไลฟ์สตรีมตัวนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับ อันนี้คือนาทีนะครับ ที่เขาเขียนวงเล็บไว้ตรงนี้นะครับอ่าสิบห้านาทีนี่คือจำนวนยอดคนดูเนาะที่จะอยู่กับเรานะครับ ก็จะดันไปสิบห้านาทีอ่าหรือจะเอานาทีต่างๆก็ได้หมดเลยนะครับผมจะเอาสิบห้านาทีให้ทุกคนดูเอง อ่าพอเราเลือกแล้วนะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านกันตรงนี้ก่อนนะครับเนาะตรงนี้ก็ส่วนสำคัญเลยเผื่อเราอ่าใช้ลิงก์ไม่ถูกนะครับ อะไรเราจะได้แก้ไขกันเลยนั่นเองนะครับอ่าพอเรา เลื่อนลงมานะครับ จะเจอหัวข้อลิงก์นั่นเองครับนี่คือลิงก์ไลฟ์สตรีมนะ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่าสมมติสตรีมเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเนาะอ่าเป็นอย่างนี้เนาะผมก็กดคลิกเข้าไปในสตรีมอ่า ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วกดวางได้เลย อ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดอ่าคนดูนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มเนาะอ่าเดี๋ยวขอยอดดูยอดคนดูเขาก่อนนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบสอง ประมาณนี้อ่าให้ทุกคนจำไว้นะครับ ผมก็จะเพิ่มไปสัก ยี่สิบ ให้เขาแล้วกันนะครับอ่าพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปเลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลฟ์สตรีมเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยอ่ามีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกท่านปั๊มเยอะเนาะก็จะดันขึ้นฟีดของ Facebook นั่นเองนะครับ แล้วก็อ่าดันเป็นไลค์ขึ้นบนๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์ด้านล่างกดมาได้เลยนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ผมก็มาแนะนำเท่านี้เนาะอ่าเดี๋ยวพาแนะนำเว็บไซต์กันต่อก่อนนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้ อ่าเลขออเดอร์ตัวนี้ก็คืออ่าออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งซื้อไปเนาะก็จะบอกหมดเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับหัวข้อลิงก์วันที่และเวลานะครับอ่าเลขออเดอร์ก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะเอาเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับไปบอกแอดมินกันได้เลยอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ คริปโต Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจสัตว์ลากสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่าตอนนี้ยอดไลฟ์สตรีมก็กำลังทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สี่สิบเอ็ด คนแล้วเนาะอ่าก็เห็นอย่างนี้นะครับ มันก็กำลังทยอยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็เป็น สี่สิบสอง แล้วอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับในการเพิ่มยอดไลค์นะครับของสตรีมไลฟ์สดนะครับ มันก็จะดันไลฟ์สดขึ้นฟีดดันอะไรต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านเนาะอ่าทุกท่านก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะอ่าก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ทุกท่านก็กดเข้ามาได้เลยนั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ